การลักลอบใช้ไฟฟ้านอกจากผิดกฎหมายแล้วยังอันตรายด้วยนะครับ
หน่วยค่าไฟเขามาจดไฟจากมิเตอร์ งั้นแบบนี้ถ้าเราต่อไฟไม่ผ่านมิเตอร์ เราก็ใช้ได้ฟรี แถมไม่มีใครรู้ด้วยดิพี่
คิดได้ไงว่าจะไม่มีใครรู้ เพราะทุกเดือนที่เจ้าหน้าที่มาจดหน่วยแล้วก็พิมพ์บิลค่าไฟเนี่ยเขาก็ถือได้ว่าเป็นการตรวจสอบมิเตอร์ไปในตัวด้วยหากพบว่ามีความผิดปกติลดน้อยลงแบบผิดสังเกตและตรวจพบว่ามีการลักขโมยไฟเช่นการต่อสายตรงหรือดัดแปลงมิเตอร์เนี่ยก็จะมีความผิดทั้งทางแพ่งแล้วก็อาญาผิดกฎหมายร้ายแรงแล้วยังเสี่ยงต่อการเกิดอันตรายจากกระแสไฟฟ้าดูดด้วยครับ ประหยัดไฟไม่กี่ร้อยแต่เสียค่าปรับแล้วก็ติดคุกด้วยเอาไหมครับรีวาย
เอองั้นไม่เป็นไรครับเพราะยังไงพี่ก็จ่ายอยู่แล้วเนาะ
ไม่ช่วยเลย
ไม่